เป็นไงเพื่อนๆสวยงามเลยนี่สองรังนะครับผม สวยงาม เช็ดแล้วนะครับผมตัวนั้นนะครับผมเนี่ยนะครับต้องจ้องให้ดีนะ สังเกตที่เงาต้นมะขามนะครับมันจะมีแมลงบินไปบินมานะ นั่นคือตัวผึ้งนะครับผมตัวผึ้งผึ้งโพงนะครับ กับผึ้งมิ้ม นะครับที่ผมซูมนี่จะดูดูตัวผึ้งหลวงนะที่มันบินบินตัดนะครับผมหรือว่าบินหากินดอกข้าวโพดนะเห็นไหมครับเต็มเลย เนี่ยฮะมันบินไปบินมานะครับ มิ้มเยอะเลยครับผมกินข้าวโพดเป็นสิบสิบไร่เลยนะคือก็ มันลงเยอะนะครับผมแต่ตอนนี้ผมหาตัวผึ้งหลวงอยู่นะครับเนี่ยการสังเกตตัวผึ้งงานนะครับถ้าเรามองแบบ มองไปไกลๆเราหาจุดที่มันดำๆนะครับ แล้วพอดีเนี่ยแดดแรงอย่างนี้นะครับ เราก็จะเห็นเป็น ปีกของแมลงต่างๆไม่ว่าผึ้งหรือว่าแมลงต่างๆมันก็จะบินให้เราเห็นว่า บินตัดไปตัดมาอะไรเงี้ยแล้วก็ถ้าเราตามผึ้งเราก็สังเกตอย่างนี้ได้นะครับแล้วก็ผมก็ใช้เทคนิคเนี้ยประจำเลยนะครับผมว่าผึ้งบินตัดไปตรงไหนไปตรงนั้นอ่ะมันจะแวะไปไหนอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม อ้าวโชคเป็นเป็นใจนะผมเจอตัวผึ้งหลวงตัวนึงนะครับ โอเคเลยนะผมเดี๋ยวขอดูตัวนะครับ ผึ้งโพงกับมิ้มก็เยอะนะครับเนี่ยครับที่มันบินตัดไปตัดมาเมื่อกี้นะ มิ้มก็เยอะเลยนะครับผม มิมเยอะจริงๆนะครับ ตัวนี้ใกล้เต็มแล้วนะครับผมตัวผึ้งหลวงนะ ข้าวโพดนะครับผมจะเอาเกสรนะครับ รวมดอก หญ้าวัชพืชต่างๆเนี่ยนะครับผม ที่ใครๆเขาเรียกว่าขี้ผึ้งไม่ใช่ขี้ผึ้งนะครับ มันเป็นเกสรรองดอกไม้ดอกวัชพืชต่างๆนะครับผม อันนี้เกสรเต็มขาแล้วนะครับผม ตัวน้อยต้องจ้องจ้องเป็นตัวนะครับบินไปทางไหนแล้วก็มองไปเรื่อยนะครับ พอมันเต็มขาเยอะๆเนี่ยมัน มันจะบินกลับรังนะครับผม ใกล้แล้วครับผมเต็มขาเลยนะครับ เช็ดแล้วนะครับผมตัวนั้นนะครับผมเนี่ยนะครับต้องจ้องให้ดีนะ ไปแล้วครับผม บินข้ามข้ามไปนี่นะแต่สุดไม่สุดสายตานะแต่รู้แล้วบินขึ้นไปนี่ ข้ามถนนนะครับ ไม่รู้จะเข้าไปหลังสวนเขาหรือเปล่านะครับถ้าเข้าหลังสวนเราไม่ตามนะครับผม เดี๋ยวดูสกัดอีกนะครับผมว่ามันไปจุดไหนนะ แต่ไปแล้วนะครับผมข้ามไปนี่ ไม่ได้บินออกไปนี่ถ้าบินไปเนี่ยสวยเลยนะครับผม เห็นหัวน้ำเลยนะครับผม ขาวๆนะครับปิดไม่มิดนะ ปะขึ้นไปตัดครับผม ผึ้งเมื่อกี้นะครับ บินข้ามถนนแล้วก็เป็นสวนเขา ได้แค่ขี่วนๆมันผ่านดูนะครับผมแต่เราไม่สามารถที่จะไปค้นได้อะ เนี่ยปัญหาตรงนี้ก็เลยตัดสินใจ <laughs> มาที่อื่นนะครับเอาขวานใส่แล้วฮะกว่าจะงิบมาถึงมันเป็นต้นข่อยนะมันก็จะยากอยู่นะครับ ไม่สูงนะครับ ก็ไม่ถึงสองวานะครับผมแต่มันต้องขึ้นนะฮะอย่างจ้าบเลยแบบนี้นะครับ ก็เป็นผึ้งนี่บานเลยนะครับผมแบบนี้นะฮะ แล้วก็กี่มักจะเกาะแถวแถวเก่านะครับนี่รอยพรเก่านะครับผมก็ อาจจะเป็น รังอื่นนะครับหรือว่ารังที่ล้างไปนะครับเกาะใกล้เคียงนะครับ ไม่ไม่จำเป็นว่าต้องเป็นรังเก่านะครับ โอ้โหเต็มพอดีนะครับ แบบนี้นะครับผมสวยงาม นี่ครับสวยจริงๆนะครับ ตัวเต็มนะครับผมน้ำเต็มโอ้โห สุดยอดนะครับผมอย่างเงี้ยเกาะอยู่ประมาณสัก สิบห้าวันนะครับผมอาจจะหย่อนไม่ถึงด้วยตามเพราะว่าเขตน้ำดีนะมิมจะทำรังไวนะครับ ทำไวมากๆนะครับผม นี่ครับผมหัวน้ำ แล้วก็รัง อพอดีนะครับตีรังนู้นเสร็จ หลังนี้มีอีกรังหนึ่ง ก็เลยขึ้นไปลานปลายกิ่งมานะครับกิ่งน้อยๆนะครับ ค่อยๆห้อยลงมานะครับผม เดี๋ยวลุ้นหัวน้ำ ลุ้นครับผม มาลุ้นกัน จะให้ดูว่ามันสวยจริงๆ ถึงได้ขึ้นไปนะฮะ เป็นไง สวยจริงๆนะครับผม งามจัดเลยเพื่อนๆสองรังเลยพุ่มนี้นะครับอยู่พุ่มข่อยรังแล้วก็ข้างพุ่มข่อยรังหนึ่ง ผู้หลังจะล้างด้วยนะครับเนี่ยครับน้ำมันดีนะครับผม เห็นไหม เป็นไงเพื่อนๆสวยงามเลยนี่สองลังนะครับผม โอ้โหหัวน้ำสวยเลย เดี๋ยวจัดแจงนะครับผม ลังสงสัยจะต้องแยกนะครับเพราะไม่งั้นมันจะแตกบนน้ำนะครับผมก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ชมคลิปผมตลอดนะ ต้องถนอมนะครับแบบนี้ไม่ให้มันแตกนะครับผมเพื่อส่งท่านที่เขาสั่งไว้อะไรอย่างเงี้ยนะครับผม เดี๋ยวไปดูอีกนะครับมิมถ้าไม่ไม่เจอตัวผึ้งเราก็เดินดูมิมไปด้วยนะครับเผื่อฟุกผึ้งนะครับผมบางทีเนี่ยถ้ามันลงเยอะๆมันก็เกาะ ให้เราเห็นนะครับ แต่ถ้าไม่ค่อยมีผึ้งลงก็ส่วนมากก็จะมีมิมนะครับประมาณนั้นอ่าสวัสดีรอบนะครับผม โดนดู <laughs> เดินดูมิมนะครับผมผึ้งไม่เจอเลย มาเจออีกแล้วมิมนะครับเบลเลอร์เลย นู่น หัวน้ำก็คงจะอายะอยู่นะครับ เดี๋ยวลุ้นกันว่ารังมันขาวป่ะถ้าขาวขอหมดนะครับแต่ถ้าไม่ขาวไม่เอานะครับ จะเอาแต่หัวน้ำอย่างเดียวแต่ถ้ารังขาวเนี่ยขอหมด ลุ้นครับผม รังเที่ยวสองครับผมกำลังกินเลย โอ้งามครับหัวน้ำโอ้โหไม่ใช่เล็กเลยฮะ ผมก่อไฟแล้วนะเพื่อนๆไม่ใช่ว่าไปงิบเป็นสี่ตุ่มห้านะหน้าบวมนะครับผม นี่ โอ้โห เนี่ยครับ อย่างสวยเลย ถึงไม่ไม่เต็มจัดนะครับแต่ก็สวยอะนะครับอันนี้เที่ยวสองเที่ยวแรกถอดหมดแล้วฮะเที่ยวสองไล่มานะครับผมเอาไปกินนะฮะตัวนะครับ แต่ถ้าแก่กว่านี้ <laughs> ไม่เอานะครับขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปผมตลอดนะครับ ไปครับเดินดูกันเรื่อยๆนะครับผม